ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เออบอก
아, 오케이, 오케이,오케이, 오케이.
บอกให้กามินพักผ่อนคลายห้านาที
My, my phone.
เออ
가민님 이제 쉬는 시
음.
อืม
간 오 분.
อืมห้านาที
오 분 정도 쉬,
저 요?
ย่าห้านาทีเออ
예,릴 랙스하고.
relax ห้านาที
오 케이.
เออ
Me go?
yeah ห้านาทีอืม one minute you okay
Really? Yeah.
yeah ทำไมสวยแบบนี้ครับเนี่ ย
Me go?
หืม
Where go?
ฮะ
에?
ฮะ
Watermelon?
watermelon
아나?
watermelon นะครับมีแต่โคโค่
코코.
yeah โคโค่อร่อย watermelon ตอนนี้แตงโมแตงโมที่ไทยไม่ค่อยดี
땡 모,땡 모, 땡모.
อืม อย่าไปกินเลย น้ำแตงโม no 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 no
나와.
ระวังอะไรอ่ะ
야.
เออ
응.
ซี ซี ที วี อืม
아이고 씨씨티비.
ไม่ต้องไปแล้ว อยู่ด้วยกันนี่แหละเออ
오케이, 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 오케 이.
อ้าว ไปไหม
에?
อืม
Bye.
อืม
Don't go. Invite, invite her, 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 her.
ไม่มี ไม่มีไม่มี
Oh my god.
ขออนุญาตกดอืมปฏิเสธแป๊บนึงนะครับ
No, no, 라왕, 라왕, 라왕. 오케 이.
คือนิ้วผมอ่ะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะเพื่อน ผมครับแป๊บหนึ่ง five minutes
라왕.
Just with my friend.
Yeah. <laughs>
อ่าอ่ามีอะไรให้ผมพูดบ้างเกี่ยวกับสินค้า เพื่อนๆสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมผมจะย้ำให้นะอันนี้เป็นห้านาทีที่อ่าที่นี่ผมจะบอกให้ว่า ใครนะครับที่ที่ชีวิตเนี่ยกำลังมีโอกาสหลายๆอย่างนะครับผมรีบทำนะครับผมใครที่ชีวิตกำลังแบบว่ากำลังกำลังมีโอกาสทำนู่นทำนี่นะครับ ให้รีบทำเข้าไว้นะเพื่อนอย่าไปหยองนี่คำนี้ อย่าไปหยองนะครับผมเหมือนชาลีดูแบบผมไว้ ดูผมเป็นตัวอย่างไว้อ่ะเสียงอะไรวะน่ะผมเนี่ยไม่เคยหยองเออคุณเคยดูนี่เปล่าเพราะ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  number one ผมเนี่ยเรื่องพ่อบ้านใจกล้าเนี่ยบอกผมมาผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วเพื่อนๆวันนี้ขออนุญาตมามาขายบราวนี่นะครับโอปป้าบราวนี่อร่อยมากผมพูดจริงๆนะผมพูดจริงว่าบนนี้ผมผมกินไปหลายชิ้นมากๆผมจะให้ดูเพื่อนๆได้ดูเนื้อจริงๆโหเพื่อนๆบอกให้เลยไม่เคยกินอะไรแล้วขนลุกขนาดนี้มาก่อนสารภาพนะครับว่านั่งลุ้นไปนะครับกลัวโดนไหว้สวยไหว้ใครผมแกล้งไหว้ไปงั้นแหละให้เพื่อนๆเห็นดูนี่ดูมาดูเนื้อข้างในกันนะครับมือสั่นมือสั่นของแท้ผมนะของแท้ผมนะของจริงนี่ถ้าเพื่อนๆเอาไปแช่ตู้เย็นผมจะบอกให้ว่าอร่อยขึ้นเฮ้ยมือสั่นจริงว่ะพี่ เพื่อนเชื่อป่ะผมจะสารภาพว่า ไอตัว ไอตัวการกดปฏิเสธเพื่อนๆอ่ะมันเล็กมากแล้วนิ้วผมอ่ะแม่งสั่น กดไม่ได้พี่ แต่มันผ่านมาได้แล้วแป๊บนึงก็โอเคเมื่อกี้ตอนเข้า พี เค คือรัวๆเลยมาทุกทวีปเลย อืม มันสั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมให้ให้กามินกามินเดี๋ยวให้กามินมาโชว์เปียโนดีกว่ากามินนี่ number one เปียโนอยู่แล้ว ข้ามข้าม เออให้เขาไปผ่อนคลายก่อนนะครับผมเฮ้ยให้ผมเนี่ยผ่อนคลายก่อนอ่ะอืม
เปียโนครับเปียโน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้เอง
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะทำ
Oh, Charlie.
เฮ้ย
Yeah. <gasps> Oh, น่ารักน่ารักน่ารัก piano.
ไม่เป็นไรอย่าชมผมเยอะผมเขิน อืม
Oh.
อืม ของแท้เล่นเก่งนะครับ อืม อืม
Sorry, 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 sorry.
อืมไม่เป็นไร
Ah, no, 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 no.
ไม่อืมไม่เป็นไรพื้นบ้านผมโซโปรกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเออ
Mm. Mm.
อืมเรามาฟังเขาเป่าคุยนะครับ อย่าตื่นเต้นเนี่ยเพื่อนอย่าเขินเนี่ย เป่าเพราะมากต้องเปิดเพลงกบหน่อยแล้ว
I forget.
อ่ะขอโทษครับผมอืม เอาจริงนะ ไอคนดูในจอเยอะๆอ่ะไม่น่าห่วงเท่าไอคนที่จ้องอยู่นอกจอตอนเนี้ย เยอะจนแบบอืม เฮ้ย ชอบ my friend
อืม
today happy ไหม
ดีใจ happy happy มีความสุข
ผมจะบอกให้นะครับว่าเขาดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอเพื่อนๆคนไทยแล้วก็ คนไทยเนี่ยต้อนรับเขาอย่างดีเขามีความสุขมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตขอบคุณแทน กามินด้วยจริงๆนะเพราะว่าเขามีความสุขแล้วทุกคนแบบดูแลเขาดีมากๆที่ประเทศไทยนะครับผมอืม People people say why I สวัสดีกามิน every day อืม
สวัสดีกามิน
เออ why why ชาลีแบบ สวัสดีสวัสดี
You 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 me สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ก็ ก็ because ฉันติดชอบการสวัสดี
ชอบการสวัสดี
I'm not not ไม่เคยกลัวอะไรเลยตามจริงแล้วเนี่ยอืม
อืม
อืม
โอ้
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย เรื่องของเราเนี่ยมันเหมือนพรหมลิขิตที่มันเกิดขึ้นมาขอหน่อยถึงช่วงเวลาอะไรนะครับผม
พิเศษ
เอาโดนบล็อกเลยนะพูดคำนั้นไปเมื่อกี้
ได้พูดได้
เออ นี่
แปดสิบกล่อง
네
ได้อะไรเซ็ตคู่
เซ็ต
มีแค่สิบเซต
เฮ้ยถึงช่วงนี้แล้ว
เซ็ตคู่
ช่วงคอแห้งแป๊บนึงขอหนึ่ง
เซ็นคู่สิบสิบชิ้นครับขอบคุณครับ
แปดสิบกล่องที่ว่าแบบว่าพิเศษที่ว่าใครจะได้เป็นลายเซ็นคู่กันใช่ไหม
ใช่
มีใครอยากได้ป่ะถามก่อน อืม People say kiss kiss kiss
Kiss.
no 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 no
โชว์เหรอ
ช่วงนี้แปดสิบกล่องนะครับผมเปิดตะกร้าไว้สิบเซตได้ลายเซ็น
แค่สิบเท่านั้นแค่สิบเซต
สิบเซตลายเซ็นคู่
ใช่
ว้าว
เท่านั้น
สิบกล่องเองเหรอเซตละกี่กล่อง
เซตละแปดสิบกล่อง
แปด
มือหงิกเลยนะ
ไม่ใช่เซ็นแค่สิบครับ
ไม่ใช่เซ็นแค่สิบกล่อง
อืม
เขาทำตะกร้าไว้อยู่แล้วค่ะ
มันมีตะกร้าอยู่
อืม โอเคก็คือว่า
ให้กามินบอกว่าจิ
ชาลี
ดูในตะกร้า
งั้นงั้นเริ่มเป็นอีกหนึ่งนาที
กามิน
Yeah.
นะครับจะตั้งใหม่
you you say follow challenge ดูในตะกร้า
눈에 닦아.
รอรอยังไม่เปิด
แบบแบบ อ้าวยังไม่เปิด
รอ
ยังไม่เปิดตะกร้า
ยังไม่เปิดตะกร้า
เออต่ออืมเข้าใจ
เข้าใจ
เออขอบคุณ
Yeah.
อืมโปรแปดสิบกล่องเปิดตะกร้าไว้สิบเซตนะครับผมได้ลายเซ็นคู่นะครับผมคู่คือทั้งผมทั้งกามินเลยนะ
เปิดยัง
กามินนะนะ
เออ
กำลังนะครับ
พร้อมรูปถ่ายด้วยเหรอพี่
อ่ะ
พร้อมรถไทย
ยา
อ้าวเนี่ย
ผมเปิดรูปมันจะโชว์ตะกร้า
เออ พร้อมรูปถ่าย
ซื้อได้แต่มันไม่
ใครเร็วใครได้ก็คือว่ารูปถ่ายคือให้คนเดี๋ยวผมถือแล้วให้คนแคปหน้าจอเอาอันนั้นก็เป็นรูปถ่าย <laughs> มีใครด่าผมยังเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะอืม
No, no, no.
สามสิบ
อืม
Charlie, I for you.
โอเค
짜잔.
เจอจัน
You know? You see?
ว้าวว้าวอืมน่ารักจริงๆนะครับผมอืม
เปิดเลย
I love you ทุกคน
เปิดเลย
แบตหมดแล้ว
เปิดยังเปิดแล้วส่งสัญญาณ
ทำอะไรคิดดีๆนะผมคิดจริงนะเฮ้ยเรามานับถอยหลังนี่นะครับผมเจ็ดหกห้า
สิบ เก้า แปด
เจ็ดหก
เพื่อนๆเตรียมกดที่ตะกร้าเลยนะเพราะว่าเปิดเปิดตะกร้าปุ๊บคือกดเลยอันนี้คือได้ลายเซ็นคู่กันด้วยนะครับผม
มีแค่สิบชิ้น สี่สาม
สอง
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 หนึ่ง
หนึ่ง
น่าดูเซ็ตตึม
มาแล้ว
ตุ้ม
เตรียมตัวเตรียมตัวตะกร้ากำลังไปกำลังขึ้นครับกำลังจะขึ้น
นี่ได้แบบเขาไม่ใจเลยนะผมนึกว่าแบบว่าเออนั่งแล้วจะโดนแบบว่าปั๊บหอมก้งหอมแก้มนะครับไม่มีหรอกครับผมเพราะว่าเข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 าผมเนี่ยไม่ป๊อตอืม
อัพ
มายัง
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตะกร้ากำลังมา
แต่ก็ก็เขินก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะอืมเผื่อมีหันมาปุ๊บนี่คือแบบ <laughs> เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจจริง
No, no.
เออโอเคโล่งอกหมดยัง
ยังไม่ได้เปิด
เปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว
เปิดยัง
เปิดแล้วครับตะกร้าไปหรือยังครับ
ยัง
มีแค่สิบเซตนะ
แป๊บนึงนะครับแอดไป
ยัง
스타트.
No. <laughs> You know song?
Yeah, Korean song.
Oh, really?
Yeah. อ้าวจริงเนี่ย
달랄랄리.
เนี่ยหล่อไหม
แปดสิบ
Oh, my phone.
หล่อปะ
Yeah.
อืม
ขึ้นอะไรไม่
Oh.
ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้วใช่ไหมครับผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใครกดตะกร้าตอนนี้นะครับผม แปดอะไรเอาทำอะไรอ่ะเออ
ขึ้นยังครับ
แปดสิบไอเนี่ยคือ คุณจะได้ได้ลายเซ็นคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเซ็นกันตรงนี้เลยนะเออเดี๋ยวผมจะนั่งเซ็นให้เพื่อนๆเลยตรงนี้
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว
no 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 don't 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 เออ
Kiss.
อืม
หนึ่งเอ่อ
น้องแน็ก
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหมื่น
บอกอันนี้ด้วยเพราะว่ามันขึ้นมาสองตะกร้า
หนึ่ง หมื่น
โปรห้าสิบกล่องนะครับผมสิบเซตได้ลายเซ็น
โอ้ ลายเซ็น
ได้ลายเซ็นเลย
ได้ลายเซ็นเลย
แน็กห้ากล่องกามินห้ากล่องใครเร็วใครได้นะครับผมหมดยังเนี่ย
ในห้ากองห้ากอง
ยังยัง
อืมเดี๋ยวนี้เราจะมาเซ็นลายเซ็นกันสดเลยนะ
ยัง
ไซน์
อ้าวซอย
ยังยัง
อ่า
ออกออกไปสองแล้วออกไป
แปดสิบชิ้น
แปดสิบ
ร้อยชิ้น
สองแล้วออกไปสองแล้วครับ
แปด
อืม
อืม
แปดสิบเซตแปดสิบกล่องออกไปสองชิ้นแล้ว
You dance โชว์ดิ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ